คือเชื่อว่ามันกัดแน่
ทุกคนลบ
แล้วก็ไปก่อนก็ได้
เราเปลี่ยนหมายแล้วนะ บังไว้ประมาณประมาณไหนวะ
อะไรอ่ะ
ของบังประมาณไหนนะ
เนี่ยประมาณนี้อ่ะย้ายย้ายตัดคอเกินตัดคอเกินเดี๋ยวมันแบบ
แบบนี้ได้ไหม
มันจะไม่ได้
แบบนี้ได้บัง
ได้อยู่ได้
บังก็เห็นตัวเห็นเห็นหน้าจอตัวเองไหม
ฮะ
บังก็เห็นหน้าจอตัวเองไหม
ไม่ถ้าเห็นนี่คอหักเลย
ไม่ <laughs> ไปบัง
สแกนหน้าก่อน
ของจริงอะบังวันนี้บังไปมุมไหนวันนะ
ไปทุกคน
บังจะไปมุมไหนวันนี้
ผมเดิน
ฝั่งไหนอะ
ทำไมก็ได้
เอ้าอย่าบอกมุมเดิม
มันนั่งอยู่สองฝั่งนะแล้วก็มันมุมเดิมทุกฝั่งนะ
<laughs>
ไปฝั่งนู้นก็เดิมฝั่งนี้ก็เดิม แต่ขี้เกียจเดินแล้วฝั่งนู้นไปฝั่งนี้ดีกว่า
วันนั้นเห็นเขาเดินไปฝั่งนู้นก็สองคน
ฝั่งนู้นโอกาสนะฝั่งนี้โอกาส
ก็ได้ตัวเดียวนะเห็นมาตี
กัดทั้งสองฝั่งแหละ
อืม
น่ากัดไหมน้องอาม
น่ากัดบัง แต่มันจะกัดหรือเปล่า
โอ้ต้องไปน้ำเยอะมากเนาะ
โอ้ยหลายตัวแล้วบัง
โอ้โหดูทุกคนนู้น
ยุง
ไม่กัดก็ดูเองเลย เยอะเลยทุกคนเป็นฝูงเลย อือ
ไม่เอาเลยเหรอวังหัวไหมอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอยู่แล้วทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มุดมุด
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยทุกคน
เดินบังเดินไปบังเดิน
เด็กเกิน ทายก่อนไหม
ฮะ
ทายก่อนไหม
ฮะ
ทายก่อนไหม
ใครอะไร
ทายให้มันสายวิ่งก่อนไหม
ไม่ต้องบังไม่ต้อง
ติดแล้ว
มันมันหลุดเลยนะบังบังต้องลงไปเอา
มันลึกอ่ะ
หรือ
มันมันพาอยู่มันพาอยู่ มันยังพาทุกคน เนี่ยเอามันวิ่งก่อนไหม
อย่าบังมันหลุดเลยนะ
หลุดเลยเหรอ
ใช่ถ้ามันหย่อนมันหลุดเลย
เอาไหมคนเตือนมึงเงีย ตื้นอ่ะ มึงเงียตัวตาม
เอาบัง
คนเตือนลง
ต้องถือโทรศัพท์ไว้นะ
โอเคทุกคนมาดูดิ
จากนี้ เดี๋ยวเอาพี่
เอาเอาคนเตือนจัดการเลยเอา
เดี๋ยว
เอาตั้งคันไปเลย อยู่อ่ะทุกคนมันพาสายไปเมื่อกี้ทุกคน อยู่อยู่อยู่ฮะ ไม่มีตัวก็เปียก ทุกคนตัวดับเงียก็จะหลุดเร็วน้องอาม ตัวเงียตัวดับเงียจะหลุดเร็วด้วย ทำการต่อทำการต่อ เมื่อกี้มึงเช็คแล้วมัน
อุ้ยอุ้ยบังโทรศัพท์จะหลุดแล้วของบัง
ใช่ใช่มันพาสายมันพาสายเมื่อกี้
อุ้ย
มันพาเมื่อกี้มันพา น่าน่ะมันพอน้องอามปล่อยอ่ะมันพาไป หลุดไหม
น่าจะไม่อยู่มั้ง
จริงเหรอ อยู่ไหม
ไม่อยู่อะนะ
อืมเรียบร้อย
มุด
หมูทุกคน
โอ้ยตัวใหญ่จริง
โอ้ เอาเราไปไปไป
เกือบได้ลง เกือบได้ลงน้ำดีอะเช็คก่อน
กัดแล้วทุกคนอืมดีนะ
ดีอะเช็คก่อนเกือบเปียกฟรี
โอ้โห
เฮ้ย มีโลแล้วบังบังยิ้มเหยื่อบังหน่อย
เอาเอาเอาร่มนี้
เราต้องยืมขโมย ขโมยคันไม่พอต้องขโมยเหยื่อด้วยนะคนนะ
มึงอย่าแนะนำตัวร่มนะกัดดีมากจริง ท่านก็หล่อตรง
หรือว่าเขาจะหลอกเราไหมทุกคนนะดูเราอยากรู้นะเออบังเอียดกัดดีจังวะวันนี้
มันหล่อทุกคน เรื่องอะไรแล้ว อุ้ยก็เตือน
อืม
เอา เอาอยู่นี่ทุกคน
สีส้มเหรอบังเหยื่ออะไรอ่ะ
จะลองตัวไหนแต่ว่าที่บางอย่างลองลองสีส้มนี่แล้วแล้วดูลองดูเอาตัวไหนก็ได้
โอ้ยเหยื่อโคตรเยอะทุกคน
ใช่ทุกคนเนี่ยจัดเต็มมาเลยทุกคน ต่อต่อ
โอ้เน้นเหยื่อ
เสียดายมากเมื่อกี้อือเรา
เน้นเหยื่อทองเท่ก่อนนี่ของใครดูแน่
ใครดูใช่ใครดู
นี่บังนี่บังเหมามือบัง
เมาเมาตามมาหน้า
อืม
ไม่เราซื้อเราต้องซื้อให้แพงไงถ้าซื้อถูกเดี๋ยวก็หาว่าของถูกอีก
เสื้อเพลง ใช่เหรอ
ใช่
ธรรมเนียมไหนวะบัง
เสียดายมากกัด
สีส้มกัดดีอะบังวะ
ใช่กัดดีมากในคลิป
เอามา
แต่วัดไม่ค่อยติดนะ
เอ้า
มันตัวใหญ่ไง แต่ action ดีนะ มาเหมือนกันนู้นเลย
ลองใช้สีส้มดูทุกคนนะ
มาเหมือนเหยื่อปลอมเลย
เอ้านี่ไม่ใช่ของเหยื่อปลอม
เหยื่อจริงเหยื่อจริง
เออเหยื่อจริง ถ้าเหยื่อปลอมมันเป็นยังไงบ้าง
นี่คน เหยื่อปลอมนี่คือแบบ น้ำหนักมันก็ดีด้วยนะ
ใช่ระยะก็โอเค
เดี๋ยวได้ไหม action มาเลยไหม
ได้บ้างพอวางผลอยู่ระยะ
ตุบเลยนะ
เสียได้หลุดนะ
แล้วกัดดีสีส้มมันเห็นชัดนะ จะได้ก็มันเห็นนี่แหละ
ทำไมเหยื่อวิ่งออกไปก่อนขอเช็คเหยื่อ
ดู
ทำไมเหยื่อวิ่งไม่ตรง โอ้ลองกอจะอุ้ยบัง
บอกแล้ว เห็นไหมบอกแล้วกัดเลย สีส้มมันกัดดีอ่ะไม่รู้เป็นไง งั้นขนาดตีข้างบ้านนั้นนะ
<laughs> เช็คเหยื่อเฉย
ป๊อกก็ยังเอานะป๊อกก็ยังเอานะ
เช็คระดับเช็คละเช็คว่าทำไมเหยื่อวิ่งเอียงอ่ะ
มันอยู่เลยนะ
ใช่ปะ
ขนาดที่ action ป๊อกยังท็อปกันเลย
เอาก่อนทุกคนตอนนี้
เออกัดโคตรดีจริงเลย
เรายังไม่ได้ปลาทีทุกคนนะ
แต่ต้องตัวใหญ่จริงอ่ะถ้าตัวเล็กมันกัดติดยาก
ใช่ปะ
แต่ถ้ามันกัดทุกตัว เออ action มันมาหน้ากัดหมดเลย
ทำไมมันสายวะปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อพอ เมื่อพอคลิปเราใหญ่คลิปเราไม่ได้ใหญ่นะเบอร์หนึ่งปกติ
จริงเหรอ
ใช่ปะ
แล้วตัวมันเหมือนเล่นเลยนะ
ทำ ใช่ปะทำไม
ตัวมันอะตัวมัน
ทำไมมาซ้ายขวาซ้ายขวาวะ
body มันอะ
อืม
ฝั่งนู้นเลยทุกคน อืมมึงอีเซียนแต่เด้ อืมติดทุกคน จะได้ไหม
ได้ปะ
จะเอ็กซ์อะไรนะทุกคนเขาจะเอ็กซ์อยู่ นี่คนตีไปเล่นๆไปแล้วโอ้โหแปดสิบเมตร
กัดเฉยเลยนะแค่เช็คเหยื่อ
อืม โอ้เสียดายมากเลยตอนนี้ หลายตัวเล็กของอย่างนี้
ใช่บางหลุดเยอะมากสี่ห้าตัวได้อะ
อืม เดี๋ยวว่าตัวเดียวโอ้ยโอ้ยอะไรมั้ยโอ้ยนั่นน่ะมันตามไหมกบกบ
โอ้ย กบกบบัง
กบ กบล้านเปอร์เซ็นต์เห็นป่ะ
กบก็เอาก่อน
เอาก่อนเนี่ย
เอาก่อนบังเดี๋ยวคลิปไม่มีอะไรดู
โอ้ยดีต้องมันจะเอาใช่
โอ้ยเดี๋ยวคลิปไม่มีอะไรดูเดี๋ยว
กบแน่เลยเห็นป่ะ
ใช่เหรอ
มาน้ำมันขึ้นแบบนั้นอ่ะ
เอามาปลานะ
เอาถ้ามันเห็นซื้อเบอร์ว่าเป็นกบเอาละ อืมเนี่ยซื้อแล้วทุกคน ข้ามแล้วหัวน้องอามนี่
ใช่ปะ
จบแล้วปลากัด
ปลากัดเราจะได้ถ่ายนี่ปะ
ไม่ได้ไปแล้วไม่ไปแล้วมึง ตูมเดี๋ยวมันเรียกว่ากลับมา ไปไหมมาแล้วตามแล้วทุกคน ตามมาแล้วอยู่ไว้อยู่ไว้
ขอ
คุณเดินอยู่ไว้เอาได้ดิ อันนี้จริงเอาได้ดิ
ได้ได้ มันจะได้ไหมนะทุกคนนะ บังเอียดบอกว่าเป็นกบนะ
เนี่ยอ่านเกณฑ์แล้วน่าจะเป็นกบ เนี่ยปลาช่อนมันอยู่ที่มันเห็นนะทุกคน ไม่ตามเหรอ
ไม่ตามเดี๋ยวมันตามอยู่แต่ว่าเดี๋ยว ขึ้นยากกว่า
ปลาช่อนอยู่ที่มันเหียทุกคน คนเตือนชอบเล่นกบอะทุกคน ไปไหนแล้วตอนนั้น
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยกัดอุ้ยกัดย่อยอะ
ใช่ปะ
อะไรอะ
ไม่รู้น่าจะเหมือนกบไปแล้ว
แต่ว่ากัดกัดดังมาก
โอ้เรียบร้อย เดี๋ยวไปทางนั้น
กัดดังนะเดี๋ยวนะ
ใช่ปะ เดี๋ยวมันชอบวิ่งซ้ายขวานะตอนบางใช้วิ่งซ้ายขวาไหมอะ
ไม่วิ่งตรงอยู่ที่คนใช้ด้วยนะ
วิ่งตรงเหรอ
อยู่ที่ความหล่อคนใช้ด้วย
อุ้ย น่าจะกบอะบังนะ
ได้
กัดดูขนาดนั้น
เนี่ยต้องเอาเอามาทำเป็นแต้มก่อนดีกว่า ดูตีแม่นเลยทุกคน
เออ อุ้ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ยตะครุบของคนเถื่อนนะทุกคน แต่มันตะครุบไม่โดนอ่ะ ทำยังวะ
โอ้ย
โอ้โหคนดูโน่นตีเล่น
โอ้ยไกลเกิน
โอ้โห
ดูเขาเขากักหมายนะทุกคนนะเขากักหมายนะ
อืม
เกือบได้ลงน้ำแล้วเมื่อกี้แต่ว่า
เนี่ย
<laughs>
ได้สวยด้วยที่จริงนะ
เนาะบังเนาะ
เออ
มีโอ้เป็นโลอ่ะบัง
ถูก
ที่ถ้าอยู่เมื่อกี้มันลงให้แล้วเมื่อกี้ลึกก็ลง
มันไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เช็คก่อนนะ
เสร็จแล้วทุกคน
ไปไหนอะกบอะกบไหมก่อน
น่าจะกบแหละนี่เนาะ
เว้ย
ตัดไม่โดน
น่าจะใช่กบนะบังเห็นเห็นหน้าเห็นหน้าตาย
กบมันแหละ เห็นหน้าตาด้วยนะ ไปกลับดีกว่าน้องเหมือนค่ำแล้ว
เดี๋ยวเอาแต้มก่อนนะบังเอาแต้มก่อน
ไม่มีแล้ว
นี่ไงแต้ม
อ๋อแต่ไป
อุ้ย
อุ้ยอยู่ปุ๊บ
เดี๋ยวส่งก่อน
จมแล้วปุ๊บ
ส่งก่อนส่งก่อนส่งก่อนมั้ง
อุ้ย อุ้ย
สายวิ่งสายวิ่งสายวิ่งทุกคน
อุ้ยปุ๊บอย่าวัดแรง
อย่ามาเร่งมั้ง
เดี๋ยวปากแหก อุ้ยอุ้ยหนักอ่ะโอ้รู้อ่ะทุกคน คุณถือหัวจัดอ่ะ อุ้ยคันคันดีด้วยทุกคนคันมันอ่อนอ่ะอุ้ยอุ้ย ผมเก็บแต้มจนได้ทุกคนโอ้โหได้พาไปฝากอีกแล้วของชอบ
ของเชี่ยว
ของโปรดโอ้ไซโล
<laughs> อุ้ย
เห็นไหมมันกินจริงอ่ะตัวที่ร่มนี้เนาะ
ช่วยบังกินดิ
อือ
เออไซโลอีกแล้ว
คุณเตือนมีของอีกแล้วทุกคนมึงเห็นวัดอยู่สามรอบไม่ได้นะ เอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มา ไอ้กองไอ้กอง กบส้ม
กบส้มตาบางเอียดตาบางเอียด
นะทุกคน นี่ทุกคนกบส้มของคนเตือน ได้แต้มแล้ว กลับบ้านได้
ดูดิ คันก็ของบางเอียดเหยื่อก็ของบางเอียด กบส้มนะทุกคนนะแต่ไม่รู้ชื่อย่ออะไรนะ
เออแต่ว่ากัดดีจริงแต่ว่า
ชื่อย่ออะไรบ้าง
ปลาก็ไม่รู้ น่าจะเป็น
แต่รู้ว่า กบส้ม
นักล่าหน้าเรา
ใช่ป่ะ
สวย
เรียกน้องส้มจี๊ดกันแล้วกันนะคนนะ
จัดไปกว่าเขาน้องๆไป ไปทุกคนกลับบ้าน
ไปไป
ไปเอาคนเดือนใส่โกไปกลับเลยไปทุกคนเบ่งเงินไม่อยู่แล้ว เออมาคิดหน้าได้ไหม
โอ้โหเอาเต้มจนได้นะคนนะ